เมื่อนี้สมาคมผู้ประกอบการอาชีพ หมอลำจากวัดอุดรธานีเฮา เมื่อนี้เป็นมือสันวันดีครับพี่น้องเฮาหมอลำหมอแคนมาตุ่มมาโฮมกัน มายินดี เอาความม่วนความซื่นมากันไปโลด อ้าวอันนี้แล้วก็จดจดเขาจดจดเขาว่าแค้นเนาเจ้าเล่งกันนานนานี่ก็เล่งเล่งเขาเล่งเขาว่าคือน้ำดันฝ่ายกระสายกระใสละกระใสสาดมวนใสสาดมวนละบอนมวนละมีเมียนตกเด้อแม่วางผมละเสียละสาดมาเฮถึงกะลำดึงถึงกันละประจันสาดทรงกันก่อนนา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 บอดีละมันลงไปดีได้บอกกะยอยองต่อไปสมบัติลำมีอยู่สามเด้อแม่นสิบแม่บ่ลอยท่ามาเข่งมีเด้อแม่ก่อนเพลงมาสารออดอ่อยลำบ่อยก่อนเด้อไงละตลกสาบสอยลำบ่ปัญญาย่อยมีนานนานนานนนาอยู่เป็นลอยแล้วก็ไหลน้อยตื่มแต้มกระแจมกระแจมละบ่แจมไก่แจมแจมไก่จะบ่แจมไก่สั้นกันก่อนนั้นเด้อบ่จังจังจุดจุลโคตรกูโง่คงปลาลงไปเด้อแม่นเป็นโผงเป็นโผงเต็กมันก็ดังโมง โมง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 ละกะยานันนานานันนานึกว่าละเสียลุงกระเสียงแต่น้อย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 บ่คอยถ่าแต่ลุงมงมงตุ่มมาตุ่มมาเติ้นเดินดงพ่อเด้อแม่ปานงัวบาดทรงผูปลาเข้านั่นเขาลำเสียงตะบาดานเดินเกินต้องคำงัวนันนาในบักสวตื่มเส แลนจะบาหันเอาสาดคนเอาละหานีลำไปรุนมันพอปันเด้อแม่นบักสาวก้าวละเปลี่ยนเสียหึดอย่าไปเงืดเด้อแม่นมันหรือประซ้ำคนเสียงน้อยไผเด้อพอละสิพ่อซ้ำข่อยละบ่ลำสับไม่กันเดือกนั่นนะบะต่อได้แห่งเจ้าว่าลงตุ่มมงตุ่มฟังเด้อแม่ฟังเบิ่งเสียงตุ่มตุ่มยาละสวานไล่ยันดึกมานั้นแห่งลึกบ่คือเสียงหน่อยคือกองเสียเด้อแม่นเสียงสะบะกองที่ดังมงกันบัดนั้นนะละมันลงกี่พละกันหน้าเก่งตึงตีบัดแต่ละมันดังตึงตึงตุ้มละกะตึงตุ้มละกะตึงกะตองตองมีห้องในกะกองเป็นโนฟาดวงดังตุ่มติดกับเสียงสมกองแปะเลยแลลองนานนาเบิ่งแม่ละบัดนี้ก็ดีให้เบิ่งลาย โอ้อ่อนซ่อนไหล เนี่ยบอลำไฟยิ่ง ป้าตัว มาปีนี้คือมาสมบูรณ์ครับแต่ปีนี้ <laughs> อ่ะครับ บ่ว่าโดน ยาวหาหมองโลกไปอีกจักก่อนหนึ่ง ได้ก็แม่ โอ้สองก่อน
จังน้อยกับฟังเสียงจากสาวร้อยเกิงสะเทินน้ำสะเทินบก
โอ้ อะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อขอบคุณคุณแม่สัญญำร่วมบุญนายกสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำ ที่เป็นหุ้มโพใหญ่ให้ลูกให้หลานครั้งนี้ ให้บริวารบริการที่เป็นหมอลำศิลปินทุกท่าน ขอบคุณเอื้อยเด้อขอบคุณเอื้อยหลายๆเอื้อยคุณพี่สัญญำร่วมบุญ ท เป็นโฮมโพใหญ่ให้น้องให้นุ่งเด้อ ให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรง ให้เจริญในทั้งโลกทั้งธรรมพระพี่พระน้องพระลูกศิษย์ลูกหา เจริญต่อไปเรื่อยเด้อ
สาธุ สำหรับมือนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ศิลปินหมอลำเพราะว่าผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเอื้อยเป็นอายเป็นลูกเป็นหลานให้ตุ้มต้อมกันไปจังซี่ตลอดไปและให้สามัคคีกันกลมเขียวคือเสือสีสมมือนี่แหละว่ามันปลาลูกคอก ให้เป็นลูกแม่เดียวกันจังซี่ตลอดไปผู้หลักผู้ใหญ่กับเบื้องลูกเบื้องหลานเบื้องน้องเบื้องนุ่งไปตลอดไปสำหรับหมอลำเสงี่ยมล่มบนมณีหรือนายกสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานีขอขอบคุณหลายๆที่ว่างานนี้เกิดขึ้นได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของลูกของกระเต้าและของพ่อของแม่ของพี่ของน้องมาซอยกันเมื่อคืนนี่อาจารย์เซ่อาจารย์อหย่างว่าแม่ก็จื้อซื้อมาได้ <laughs> วันนักหน่อยได้นอน
แล้วก็อีกขาดว่าได้ก็คือขอบคุณคุณ พี่บุญเสริมเอาคุณพ่อบุญเสริมเพ็ญศรี คุณพี่บัวหอมคุณพ่อบัวหอมคุณพี่ทองพูนพร้อมด้วย พี่น้องทุกผู้ทุกคนลูกศิษย์ลูกหาเด้อที่ร่วมจิตร่วมใจมาร่วม เปิดสมาคมประกอบอาชีพหมอลำของคุณแม่นายกสัญญามร่วมบุญมือนี้ คุณแม่ร่องสมธาตุถากทองคุณแม่ร่องดาวเรื่อง
ดีเขาลิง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  ลิงลิงลิง ลิงลิงลิงแล้วแต่มึงสิงเพียงเกษตรสุมบ่ถอยละพระเจ้าเป็นก้อยเจ้าเป็นก้อยกว่าสิเป็นเสียมอย่าบาคุดดินนั่นก็สิมักสอบักสนเทรวัดอยากพร้อมอยากพอกะมาแล้วแทนดนหินรำบัดดูสิไปต้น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 คุณพ่อบุญถืออาจจะยองมือนบเบิงเอาตะวันนี่นะกะมาตีนบะทั้งใส่บอมฟ้ามักขากะขามั่มเนกะบอนนี่บ่ซ้ำเจ้านี่บ่ให้เติงหอแกนซ้ำเจ้านี่บ่ให้เติงหอแกนคะแนนเด้อขะขะผู้ฟังทางใต้หมอใส่น้ำเสียวติดทำตูทำตูถึงตังนังสสิมักสอมักไหลสนทนาบยานบ่ยันพ่อดำซ้ำโต อมตอ
อ่ะ เอาอีกจักก่อน โอ้ยแม่มาป่านผู้สาวสำน้อยเดี๋ยวเนาะแม่เข็มทองเนี่ยนะ เอาฮะนี่โซมือนี่ไผก็เรียกว่าสมบัติลำมวนจังเด้อน้องสมบัติลดละมาแล้วถือใจมีนานนานันนาลาคาละเท่าใดก็จ้างมาลำแล้วก็ว่าผมเป่าโพดเป่าโพดมาดีแต่ละฮือลดเด้อใหญ่บ่มีผู้คือสมบัติลดตวนเตยละกะมวนอันเด้อน้องหนังสือละกะมวนอยู่ทุกเวลาโอ้ยนานนากะลำดังสละออกอากาศมาเปิดฟังในกะมวนใหญ่เอ้ยใหญ่มีแต่แนว ถูกส่วนถูกส่วนรถด่วนลำดีลำดีกสมบัติละที่เขาเอิ้นรถด่วนเพราะนั้นนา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 เป็นหมอลำมวนในเขตอุดร เบิดบางอุดรว่ามันมีข่อยละแม่ บ่แม่นลำมวนก็มูได้แหล่ก็มู อ้าวหดีพ่อเป็นหมอลำมันก็ในเขตอุดรได้ฟังแล้วบ่เด้อน้องก็มีการหิวน้องก็ตามนมิงกิงมิงกิงละกะฟังละกะฟังละกะฟังนั่นนะบ่รถวันละสิวิ่งนาซื่นตาใสเปรียบรถไฟเขาเอิ้นรถวนลำละจักสีใหญ่เอ้ยใหญ่ก็ได้สับได้สก็ได้ทุ่มได้มุมเสียงขึ้นเสียงลงปับปุละปับแต่ละคำไปนั่นนาได้ฟังแล้วเสียละมีสมมีวานปะติมพันขันโบหันไว้แววกาเก่งเปียบเด้อน้องคือขี่รถเก่งเข้าสถานีคันนานนาหมอแคนละก็ดีแล่นแต่แล่นแตนแคนละก็ดีแล่นแต่แล่นแตนเปรียบเด้อใหญ่คือรถไฟและก็นำทางครึ่งหนึ่งมาครึ่งนึงกระดังครึ่งแล่นถึงละก็แล่นนั่นน่ะละเป็นสาวครึ่งหนึ่งครึ่งนึงก็นับไม่บ่มีลงนับสองปงลายแกนอันหนังสือสับไปนับสามไปเด้อแม่นนางนักขยับลำจำใส่กันเขานั่นนะพระจังเงินรถไฟสมบัติรถด่วนลำมกระตูโคนแม่เอ้ยแม่ได้ยินเสียงเด้อแม่นแตกคนละคนหลังมาฟังดูเป็นอย่างน้ำคนมาละอังอสอส่องดูเป็นอย่างนางน้องนางน้องคนฟังเปิ้นมวนเปิ้นมวนละก็เตก็ไปบักสมบัติรถด่วนมิตรวาราจักสันจังสวัสดีแท้พี่ชายฟันละสิแกงฟังเด้อใหญ่สมพันละสิรำปาดน้ำมันคักเอานั่นเด้อให้คนมาฟังมาปะละอังอซอส่องไปเด้อใหญ่อยากคนตาแห่งพระสมบัติรถด่วนละกะมวนกะนาปันมากาแสง อ่ะครับ
ฮึบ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 